สวัสดีค่ะ เรามาดูยายนากินอะไรกันยายนากินอะไรคะเนี่ย แมงสาบ
กินเมี่ยง
กิน
กินเมี่ยงจิ้งหรีด
อะไรไม่รู้
อ๋อเพื่อนน่ะ
กับมะม่วง
อื
กินอะไรไม่รู้
ม เฒ่าแล้วก็ยังกินสมได้อยู่เด้อจ้าพี่น้อง
ยังกินแมลงมากไปน่ากลัว
เฒ่าแต่อายุเด้อสิบอกให้ พุ่นนะ
มันน่ากลัวจะตายจริงเลย
กินจิ้งหรีดกับบักม่วงจ้ะพี่น้อง อืม อ่ะให้เบิ่งก่อนเนี่ย
แซ่บ
โอ้ยเขาใส่หยังแน่เนี่ย เจ้าเฮ็ดเองเตี่ย
อืม
โอ้
อืม
หลายอย่างแท้ทอดติน่ะ
ยำ ยำจิ้งหรีด บ่
โอ้
บ่ได้ทอดนึ่งเอา
โอ้
ยำจิ้งหรีด
ไงกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน โอ้ กินสมจ้ะ
แบบนี้เอาเป็นเอาตายชัดๆ
อื้อฮือ
เป็นยังไงรสชาติโอเคเนาะเฮ็ดเองกินเองเนาะ
อือฮึ
บอกบอก
ครับ
โอ
บอกโอเคเลย
ถ้ากินหลาย้ วิตามินมันหลายเนี่ย
เนาะ
อืม
อืม
กินสมนำ
กินสมน้ำแก้เลี่ยนบ่
อืม มันมัน
อืม เมื่อเช้านี่ไปเที่ยวไสก่อ
เที่ยวโรงบาล
อ๋อ คือไปเที่ยวทำเลดีแท้
หม้องอื่นบ่มีหม้องไปเนาะ ไปโรงบาล
โอ้ช่วงนี้โควิดไปเลาะไสก็บ่ได้เนาะก็เลย
No.
พากันไปเลาะโรงพยาบาล
อื้อฮือ
โอ้ยม่วงสมมันอ่ะ
ต้ม
โอ้แต่มันตัดกันกับจิ้งหรีดพอดีวะเตีย
อืม เหม็นกินคู่กันแซ่บ
เออ
เนี่ยบ่
มาแซ่บๆน้ำกันได้จ้ะพี่น้องจ๋ายายหน้าเพิ่นกำลังแซ่บๆอยู่จ้ะ
ม่วง แต่ว่าน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มบักม่วงเด้อ
อ๋อ
มันจะเข้ากันอยู่
อ่าน้ำจิ้มก็เฮ็ดเองเนาะ
อืม
จิ้งหรีดก็ทอดเอง อื
อืม
ม
กินไหม
ลองชิมสิเนียง
ไม่เอากลัว
อืม
อืมแซ่บๆน้ำกันได้จ้ะน่ะ อ่า
น้
ไม่ได้ดูดิ
เอ้ยไม่ใช่ที่
อื้อฮือ
มันเป็นอัน อันเมนูแบบบ้านบ้านนอกเฮาเนาะ
ช่วง
จิ้งหรีด
น่าจะหกสิบ
มันได้นิดนึงก็ต้องเข้า
อยู่บ้านนอกก็หากินง่ายอยู่
เออแล้วคลิปนั่น
อ้าว
อีกบ่โดน อีกบ่โดนก็สูญพันธุ์
แก
เออ
ต้องเลี้ยงล่ะ
ด้วง
ต้องเลี้ยงไว้
แก่
โอ้
จิ้งจก
อื้อฮือ
อืม กินจิ้งหรีดกับบักม่วงจ้ะพี่น้อง
อื้อฮือ
ไม่
ดับเลี่ยนด้วยบักม่วง
แซ่บ
อ่ะ bye bye เพิ่นแน่ bye bye เพิ่นแน่
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
จ้าก็ฝากช่อง YouTube นำเด้อจ้า.